เห็ดดำค่ะเห็ดดำ นี่ค่ะกำลังสิสำเร็จรูปแล้วค่ะเด้อ เป็นจังไดมาเบิ่งกัน หน้าตาก็ใส่ได้อยู่ได้อละจ้ะเห็ดดำแม่คุณน่ะ มาเบิ่งเด้อว่าสิซุปแซ่บปานใดเด้อมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อว่าสิซุปแซ่บบ่ ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำได้เนี่ยก็ตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วแหม่ขนาดยังบ่ได้ซุปเด้ออ่าหน้าตาเห็ดดำเด้อค่ะเด้อจุ๋มสีก็เอาออกมา สิซุปเด้อค่ะเซอร์ซุปใส่หน่อไม้ค่ะก็สิเป็นจังซี่เด้อค่ะ อ่าเอาใส่ ต้มต้มกับตะข่าไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็น้ำยานางจ้ะก็สิออกมาเป็นสีสันจังซี่ละจ้า มาจ้าจุ่มสีสิมา อ่าซุป อันเห็ดม่วงเด้อค่ะเด้ออันดับแรกเลย พริกค่ะจุ่มเอาไปปิ้งเด้อค่ะเด้อ พริกอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ ตำพริกก่อน ตำพริกกันมันแหลกจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ซุปง่ายๆจ้ะ เอาแบบบ้านๆค่ะบ่ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ ใส่เผ็ดใส่หน่อยแล้วแต่ความมักค่ะอันนี้จุ่มใส่ประมาณสิบกว่าเม็ดจ้ะเพราะว่าจุ่มสิซุปหมดเลยน่ะ บ่เสร็จแล้ว นี่คือเห็ดค่ะเห็ดม่วงเด้อ เห็ดม่วงจุ่มอุใส่นี่เห็นบ่ค่ะ ห่อนๆอยู่ได้เนี่ย จุ่มอุใส่อ่าน้ำปลาร้าจ้ะน้ำปลาร้าแล้วก็ ผงชูรสน้ำตาลรสดีแล้วก็ขาดบ่ได้คือใบยานางนะค่ะเด้อ เนี่ย มาใส่กันจ้ะ นี่ว่า มีใบยานางครับ นี่เด้อ ใส่น้ำมันนะ จ้ะ นี่เห็นป่ะจ้ะ นี่เด้อเห็ดม่วงเฮาเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มาใส่ปลาร้าค่ะปลาร้าตามด้วยปลาร้านะคะปลาร้า ก็โอ้ยใส่ผงนัวเองเลยเด้อจ้ะจักหน่อย จะใส่หลายเพราะว่าจุ๋มสีใส่ไปในนั้นแล้วในเครื่องแล้ว ค่ะบ่ได้กะข้าวคั่วค่ะข้าวคั่ว ใส่ไปจะส่วนนึงใหญ่ๆจ้ะ รสดีแน่ค่ะรสดีแน่รสดีแจ๊สหน่อยค่ะแจ๊สหน่อยเดี๋ยวเอามาซิมเอาที่หลังเด้อค่ะเด้อเอายั่วค่ะยั่วก่อนยั่วยั่วให้มันเข้ากันจักหน่อย เดี๋ยวนะ ยั่วยั่วนะ ยั่วเสร็จแล้ว ห้าวกับสิมาใส่ สะระแหน่ค่ะสะระแหน่ผักชีต้นหอมเด้อค่ะเด้อผักแพ้ว นี่ค่ะ แบบง่ายๆบ้านเฮาเด้อค่ะ มาเฮามายั่วกัน เสียงโคกก็เป็นตาแซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ นะสีสันอลังการจ้ะ เบิ่งค่ะสีสันอลังการยั่วยั่วบ่ยั่วยั่วบ่ นี่ค่ะแล้วก็มาซิมค่ะมาซิมใส่มือด้วยค่ะเด้อ อืมแซ่บแซ่บซุปอ่าซุปเห็ดม่วงค่ะซุปเห็ดม่วงเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า